สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พบกับพวกเรานะครับวันนี้นะครับเป็นช่วงยามเย็นนะครับไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับอ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่นะครับหลายคนถามมาว่าอ่าช่วงโควิดนะครับกินอยู่ยังไงนะฮะข้างหลังก็คือ
ไหนถ้วยน้ำพริกมาดิ
ปลานะครับ
อ๋อเรามีน้ำพริกเราไปหาอะไรกินดีไหมเนี่ย
นี่มีปลานี่
มันจะมีปัญญาหาอะไรมากินได้ไหมวันนี้
คือกำลังจะบอกว่าที่ที่สวนเราตรงนี้เนาะ
อืม
ปลาอย่างเยอะเลยนะครับเป็นเป็นปลาธรรมชาตินะครับปลานิลปลาเข็ง
ใช่
แล้วปลาอะไรวะ
ปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาตะเพียนปลาดุกนะครับมีมีทุกสายพันธุ์เลยแต่ว่า มีแต่ตัวเล็กๆเป็นปลาปลามันเลยแหละ นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยวตะกลางแล้วตอนเนี้ย
นี่ครับปลา <laughs> นี่ครับปลา
ไหนมาดูปลาดิ
ปลานี่ครับ นี่ครับปลา
เป็นปลานิลไอ้ปลาปลาเข็งปลาหมอ พูดง่ายๆคือวันนี้กินไปเป็นร้อยแล้วนะมีหอยด้วยหอยหอยเอายกขึ้นดิหอยเชอรี่ อันนี้คือวิถีธรรมชาตินะครับที่ช่วงโควิดที่พวกเราใช้กันนะครับแล้วเราก็มีผักด้วย
ผักชีลาว
ผัก
โอ้เป็นเด็กกระตุ้นก็ได้หรอ
ผักชีลาว มีแตงมีผัก อะไรวะผักไอ้สลัด
ตลาดนี้เยอะอยู่
มีหอม เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะครับก็คือคลิปนี้อาจจะให้ดูบรรยากาศแล้วก็การความเป็นอยู่เวลาเราการกินนะครับแบบบ้านๆนะครับจากคนเมืองมาแบบหลบโควิดอยู่ในสวนนะครับอาหารหลักเราก็คือปลา
อืมปลาหอย
ปลาหอยแล้วก็ผัก ผักนะครับ
ไม่ทำก็
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ คือ มีอีกทีมงานหนึ่งนะครับ กำลังหาปลาอยู่เดี๋ยวเราพาไปเดินชมกันนะครับว่าสวนเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ยังไง นะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับว่าปลาเราเยอะขนาดไหน ปลาธรรมชาติล้วนๆนะครับ ไม่มีเลี้ยงนู่น จับปลาจับช้างกินนะครับ คนข้างหน้าคนกินช้างนะฮะ ไหนหันหน้ามาเลยดิมอส <laughs> นี่คนกินช้างนะครับ <laughs> ไม่กินปลา นี่คือมองนะครับ ใส่ข้าวๆดูว่าปลาเยอะๆไหม ใกล้แล้วนะครับใกล้ละ
ใช่นี่
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่คือไผ่นะครับ ไผ่เลี้ยงห้าร้อยต้นนะครับอยู่ในร่องนะฮะ โอ้ย
แหมผักเป็นมือ
ส่วนตรงนั้นผักนะครับผักสลัด กินกับแก้มนะครับแล้วก็มีหอม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่มอสก่อนที่เดิม ที่เดิมที่เดิมที่ปลูกไผ่เดิมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ห้าต้นครับตอนนี้
<laughs> สี่ห้าต้นนะ จากกี่ต้นนะ
จากห้าร้อยต้น
จากห้าหกร้อยต้นนะครับ
ใช่
ตายหมดเลยน้ำท่วมนะครับ
หายไป
ตรงนี้นะครับที่ปลูกตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไม่รู้จะรอดไหมเนาะ
ครับ
ใครเห็นก็ว่าตาย
แต่ขอให้รอด
ตายดิครับรออะไร
<laughs> เป็นเป็นเอาเง่ามามาปลูกนะครับ เป็นปลูกแบบเง่าแบบไม่ได้มีชำมาก่อนนะครับ ก็ลองปลูกให้ดูนะครับ เราก็มีแบบปลูกแบบ เฉยๆนะครับ แล้วก็มีปลูกแบบใส่ถุง
นินไหมน่ะ
ถุงอ่า
นินน้อยไหมน่ะนินหมอ
ถุงถุงปุ๋ยเนาะถุงปุ๋ยงูมาไว้กันแสงกันอะไร
ปลาอีเดือด
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะครับ
นี่ปลาแพทย์
โอ้
หนาวไหมก็
ไม่หนาวดอกจันแล้วล่ะ
<laughs> สั่นแล้วเหรอ สั่นแล้วเหรอ
หน่วยเสี่ยงตาย
การหาอาหารกินตอนเย็นนะครับ
ไม่กล้าตาย
ป้าดได้แล้วเดี๋ยวนี้ พอผมมาแล้วหมานเลย
ทำ ทำแบบแบบเมื่อเช้า
มาพร้อมกันไปเลย
<laughs> อะไรว่าเดินมาตั้งไกลได้สองตัวพอผมมานี่ได้อย่างหลาย
ไปนู่นนี่
โอ้นั่นน่ะได้อีกแล้วนะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวเจ็บตัว
ได้ได้หมกเย็นพอดีเลยวันนี้
เด็กเกือบโลละ
<laughs>
ต้มหมอปลาร้า
ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหาอยู่หากินเราวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายนะครับ